สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่ลี่กับพาเพื่อนๆมา กามาร์ทอันนี้เป็นร้านอาหารของเวียดนาม เรียกว่าเวียดนาม สตรีทฟู้ด ก็มีอาหารคล้ายๆของบ้านเฮานะคะเพราะว่าเป็นเอเชียเหมือนกันโอเค เป็นตาแซบเป็นตาแซบมีปิ้งหมู เนี่ยน่าอร่อยมากเลย โอเค ก็มีมากมายหลายร้าน จักร้านใดเป็นร้านใด อันนี้ก็น่าจะเป็นอิตาเลียนพิซซ่า อ่าเบิ่งรายการอาหาร โอเคแล้วก็จะเดินต่อไป สนุกไหมล่ะ อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นกับ แม่ใหญ่ลีจังเลยโอ้ย หอมอาหาร อันนี้ก็ ฝรั่งนั่งกิน นี่อะไรโอ้นี่ไงอิตาเลียนพิซซ่าอยู่ตรงนี้อิตาเลียนพิซซ่าอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค เราก็จะเดินต่อไปหายายจัน ผู้คนก็คึกคักมากมาย บรรยากาศฝั่งนู้นก็มีอีก อืม คนไทยก็มีเยอะแยะเลย ทั้งคนไทยคนต่างชาติ เยอะแยะมากมาย อ่ะไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง ตามแม่ใหญ่ลีมา โอ้ยดอกไม้สวยงาม สวยงามมากแล้วก็มีผู้คนมากมาย ล่อคิวซื้ออาหาร ชิมอาหาร เดินตามไป ชมอันนี้อะไร โอ้ย มีผักผลไม้เยอะแยะเลย นี่ก็สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เชอร์รี่ ขนมผลไม้มากมาย เดินต่อไปเรา เด็กๆ ชมบรรยากาศ ไปพร้อมๆกับแม่ใหญ่รีในวันนี้ เห็นหรือเปล่าฝั่งนู้นเป็นเรือใหญ่เรือเล็กมากมาย ผู้คนเพ่นผ่านเต็มถนนคุณหมาก็มานะคะ <laughs> คนเยอะอีหลีคนเยอะอีหลี โอ้ยอยากกินไอติมจังเลย เดี๋ยวจังกลับมากิน ย่างไปหายายจานกัน โอ้ยเขาขาย เขาขายแถบปะ ขายพรมขายพรมปูพื้น บนเรือ ตื่นตาตื่นใจน่าสนุกสนานอันนี้ก็ รอเรือไปเที่ยวขายตั๋ว คึกคักคึกคัก กับประมาณสิ งานกาชาดบ้านเรานั่นเอง นะคะ เทศกาล อาหารก็จะมีทุกๆปี โอ้ยแต่วังโควิดน่ะบ่มี เอ้ย อันนี้อะไร กามาดเมนี เจ็ดสิบห้าบาท ไม่แพงเจ็ดสิบห้าหนึ่งร้อยสองร้อยเก้าสิบ ผู้คนก็มากมาย แล้วก็จะเดินต่อไป อยู่ใส่เนาะยายจันมาเนี่ยคนก็หลายหากันเจอวะนะ เพิ่นว่าเพิ่น อยู่แถวแถวร้านกาแฟ จะเจอกันไหมนะ คนเยอะมากเยอะมาก เราก็จะพาเพื่อนๆเดินไป เรื่อยๆอุ้ยสตรอเบอรี่ จักบาทเลยเนี่ยสตรอเบอรี่ ไม่สด จากสวน อืม ฝั่งนี้ก็มีร้านกาแฟกาแฟ โอ้ยตื่นเต้นนะโหนาตา ผู้คนมากมาย เบิ่งไป คนหลายค่ะ ย่างตามกัน มีลูกจูงลูกมีหลานจูงหลานเด้อเดี๋ยวสิลุดลุดลุดมือหากันบ่พอไอ้เนี่ย <laughs> ก็งานกาชาดดีๆบ้านเรานี่เอง โอ้ยน่ากินจังเลยวันฟอห้าสิบ อันละห้าสิบบาท ใหม่หนึ่ง อยู่ใส่น้อยายจันมัน เออ ผู้คนมากมายหลากหลายมันสิมีฝั่งหนุนเมาเนาะ ทางทางฝั่งหนุนบ่ทันได้เดินไป เดี๋ยวจะไปฝั่งนู้น โอ้ถ้วยจานน่ารัก สวยๆงามๆงิงงังงัง ก็จะมีคอนเสิร์ตอยู่ตรงนี้นะแต่ตอนนี้ยังบ่มี คนมาร้องเพลง ผู้คนก็มาแล้วมา คิดว่าน่าจะเจอยายจันแล้วล่ะ <laughs> นั่งเสื้อแดงอยู่นั่นไง แล้วเราก็มาเจอกันจนได้ฮัลโหลฮัลโหลเห็นยายจันว่าพี่น้องนางท่าเขาอยู่นี่ <laughs> สวัสดีค่ะ
ทำมันหยังอยู่
อืม โอ้ยเบิง เต็มไปหมดเลย sparkcykel เลย อีหยังเกาะบาทเฮาสกูตเตอร์ไฟฟ้านะ เป็นตับเป็นตับเขามาจอดทิ้งไว้ เราจะเดินไปฝั่งโน้นว่ามันจะมีไหม อันนี้ก็เป็นซุ้มๆร้านๆทุกปีมันจะมีไปทางโน้นทางร้านอาหารให้นะ เดี๋ยวเขาจะเบิ่งเอามัน ไปทางผุนมีบ่ น่าจะมี เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปชมนะคะ เราก็เดินมากับยายจัน ยายพันธุ์ไปทำงาน เหลือแต่สองเท่า เท่าจันกับเท่าหลี <laughs> เอ้ยสตรอเบอรี่ออกหลายสตรอเบอรี่นอร์เวย์สตรอเบอรี่ STAVANGER อ่ะหอดมองกัน ผู้คนมากมายวันนี้อ้าวตัวเล็กก็มา ตัวเล็กอย่าเข้ากล้องนะจ๊ะ ดูดูเซ่ดอกไม้สวยงาม สวยแล้ว เรือใหญ่ เรือใหญ่มาท่องเที่ยววันนี้ก็โชคดีมากเลยวันนี้เป็น วันเทศกาลอาหารวันแรก ใครมาเรือใหญ่ในวันนี้ ก็โชคดีสองเด้งนะคะ ได้เที่ยวร้านอาหารพร้อมได้เที่ยว ในเมืองพร้อม อันนี้เรามาเริ่มถ่ายตั้งแต่ฝั่งทางนี้นะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆของเราได้เห็นความใหญ่โตของเรือและก็ความสวยงาม ทางฝั่งทางพูน นะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มต้นเดินไปกินอาหารจากตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นเรือขุดเจาะน้ำมันสามารถขึ้นไปเล่นไปดูไปชมได้นะคะ แต่เราไม่ขึ้นนะคะวันนี้ เริ่มแล้ว เริ่มต้นคันแรกแล้ว ซุ้มแรกคันแรก อาหารอีหยังนี่ ประเทศใดนี่ เมนูพิตต้า เอ้า อย่างทาซากิซิอีหยังวะ อันนี้เออเฮ้ย นี่นะ ชูรูสฉันกินเมื่อวานนี้ ผู้คนก็มากมายอู้ เยอะแยะมากเลย ก็จะไม่พิเศษอะไรนะ ก็จะโชว์โชว์ไปเรื่อยๆ ใจพระจันทร์ ไอ้นั่นเนี่ยที่เฮากินนั่นโคตรแพงนะคิดตัวกันนะ เออ ร้านอาหารฝรั่ง โอ้ยเยอะแยะ เดินชมไปเรื่อยๆค่ะ เดินชมไปอันนี้ยังเนี่ยโอ้ขนมเด็กน้อย เนี่ยดู อมยิ้ม อมยิ้ม ไอ้จันไปถึงไง โอ้ยตายแล้ว อันนี้ฝรั่งเศสร้านอาหารฝรั่งเศสแฮมเบอร์เกอร์ร้อยห้าสิบ โอ้ยชุน
Man Anders, jeg vet du vil.
นี่ก็มีที่ให้นั่ง โอเค ส้มไปเรื่อยๆส้มไปเรื่อยๆ อาจจะใช้เวลานาน สักหน่อยนะคะ เดินชมอันนี้ก็ให้เพื่อนๆมานั่งกิน ซื้ออาหารแล้วก็มานั่งกิน เรือใบไปแล้ว อินเดีย ร้านอาหารอินเดีย อินเดีย ทานดูรี แต่เราไม่กิน อันนี้ Hotel Victoria อันนี้ของ Hotel Victoria ก็มาเปิดบูธนะคะ อากาศก็จะค่อนข้างเย็นเล็กน้อย มีลมเล็กน้อย ไม่มีแดด ทั้งนี้บ่ใครมีคนยางทั้งคุณคนยางหลาย <laughs> เพราะว่าอาหารเอเชียอยู่ฝั่งโน้นไง มันน่าสนใจมากกว่ากัน ความอร่อยมันแตกต่างกัน เพื่อนๆค่ะ ซึ่งวาลี่ก็จะใช้เวลานานสักหน่อย เพราะอยากให้เพื่อนๆเห็นภาพที่สวยงาม และก็ให้เห็นทั้งหมดนี้ นะคะ เทศกาลอาหารเริ่มต้นขึ้นแล้ว เราย่างข้างหลังตัวนี้ข้างหน้าอยู่ฝั่งนู้น หรือจะเข้า เข้าไปไหม เออเดี๋ยว เฮาย่างผิดทาง เฮาจะย่างไปด้านหน้า ผู้คนก็มากมาย กระไรกระรองอันนี้อะไรเอ่ย
มันแทงตูดมาอย่าง ของร้านนี้ยังไม่แจ้งจังสัน เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยน่ากิน บาร์บีคิว <laughs> ไม่ใช่ของบ้านเรา อันนี้อะไร potato
ขนาดครับก็ในคำเต็ม
เออเบิ่งเนี่ย บาเบีย บาบาเบอร์เบอร์เต็มหมดแล้วไม่มีที่นั่งแล้ว อันนี้น่าจะเป็นอินเตอร์เดีย โอ้งานตามกัน เชื่อมาด ร้านอาหารทะเลโอ้โหย อาหารทะเล อืมไหม เออ กระทงหน่อยๆนึงแต่ว่าต้องต่อคิว ไปไปรัดเขาไว้เดี๋ยวเขาด่า เขาก็ เดินดูไปเรื่อยๆอ่า ฝั่งนี้เต็มหมดแล้ว ผู้คนเต็มหมดแล้วในบรา อ่า คนหลาย ฮะ เออ คนต่อคิวหลายแห่งหลาย มันเลยขวางทาง เออ แรงๆแหละคนหลาย ตอนนี้ เออ ตอนนี้ขณะนี้เวลา บ่ายโมงกว่า บ่ายโมงกว่า อันนี้ร้านเนี่ยออกข้าวโอลิเวีย อุ้ย โอ้ยอาหารทะเลเดี๋ยวมานั่งกิน
นี่หลังนี่หลัง
ดูสิคนเข้าคิวน่ะ
เออมันต้องเบิดสแตมป์ด้วย
ป๊าดเบิ่งดิน่ะ
เออบ่ได้กินดอก
บ่ได้กินดอกหลายไปนี่ ซื้อไปลวกกินอยู่เฮือนเอา คุณนะคน แสนเจ็ดกับเอ็ดร้อย อายก็สิสูงไปซ้ายของใสสองเมตรกว่าละอาย <laughs> อีหยังนี่ Eat as much
เออ
some can you can
นี่สิเป็นร้านห้อง
อีหยังนี่สวินนะเช็ดกินละ อันใดนี่ น่าจะ หาย ร้านหยังเนี่ยคือบ่มีซื้อร้าน น่าจะเอเชีย ร้านเอเชียแหละ ไปฟังไง
คิวยาว
เคี้ยวยาวบ่ได้กินดอก พุ่นนะ
เต็มเลย
พุ่นนะ
แต่ว่ามันก็ได้เร็วไปย่างไปเบิ่งกันเจ้าสิกินนี่บ่
หมออีมันมีอีกร้านหนึง อันนี้ยังไง โอ้ไอายอันนั้นไอายที่ออกโทรทัศน์ดูดูเนี่ยไอซูชิเนี่ย อืม ไอายยังบ่
ขายได้ซิมบ่ล่ะ
บ่กินดอกซูชิไอายนะ
ไปหยังพี่พี่บ่
เอาเอามาทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ก็มี
ทางนั้นข้างหลัง
บ่ทั้งนี้ก็มีหู้นี่เออข่อยผ่านมาทางนี้แหละ
บ่ เอาสิไปทางไหนก่อนซั่น
เอาตรงมานี่แหละ อ่า อ่า สวัสดีอันนี้ร้านอาหารไทย เป็น นี่คืออาหารไทยนะคะ กำลังเดือดพดๆอยู่ คนก็หลายตามเคย
ความหอนไฟมันไหม้
ฮะ
ไฟมันไหม้เส้นเขาบ่ได้เบิ่งได้ก่อน
มา อันนั้นก็บ่ได้คนอยู่ไกลอ่ะ โอ้ คนมากมายไกลกรอง ร้านอาหาร เราจะได้กินไหมเนี่ย ฮะ เออ อ้าว วู้ เบิ่ง
The day is the day. I voglio.
ร้านอะไร เบิ่งราคาถูกมากเลยแค่ ห้าสิบหกแล้วนี่เจ็ดสิบห้า มีแต่ผู้บ่าว โอเค ฮะ
ภาษาอังกฤษว่าหยัง
เอานิตตีนี่ Hi hi อ่า นิตตีนี่เดี๋ยวว่าแม่ซ้ำแม่แม่ช็อกโกแลตอะ ยับโอเค
อืม
เก้าสิบเก้าบาท
เอาข่อยจะเอาข้างบนบ่เอาช็อกโกแลตมาตอนแรก
ใส่ช็อกโกแลต ถ้าบ่เอาช็อกโกแลตมันบ่แซ่บ
บ่เอาช็อกโกแลตโอ้ข่อยบ่อยากกินช็อกโกแลตไหม
เอาก่อนใส่ใส่ตึม
เออเจ้ากินเจ้ากินบ่อันนึง
เออ อยากไปถ้อยละฮะ ยายจันจะกินนี่ราคาเจ็ดสิบเก้า
เอาอย่าง
ผู้คนก็ยังคงมากมายเหมือนเดิม โอเซ เนี่ย ชูลูแปดเอ้ยเจ็ดสิบเก้าบาทแม่ช็อกโกแลตนะ
เออ ยังบ่เอาช็อกโกแลตให้กันอยู่ว่าบ่เอาช็อกโกแลตโอ้ยนี่ก็ได้
โอ้ ปกติธรรมดาเจ็ดสิบเก้าใช่ไหม
เออ ข่อยบ่กิน
ฉันจะบวกให้เธอยี่สิบบาท
เอากินมามา
อ่า
กินทุกปีกิน
โอ้ยยาวค่ะพี่น้อง
อืมกำลังห่อนกินเจ้าภาพ
กำลังหอนเลย
กำลังห่อนพี่น้อง
อ้าวอ้าวยายจันกินกิน
อืม กินเอากิน
อ่าขนาดเราไปกินช็อกโกแลต
ส้มส้ม
ถ้าไปกินช็อกโกแลตมันบ่แซ่บ
อืมตั้งมาแล้วเหรอ
อ้าวกิน
มาคือซื้อมาผัดที
เลอะป่ะ
อืมไป แต่สั่งมาแล้วก็เลยต้องกิน
อืม
ปกติข่อยบ่เอาช็อกโกแลต
เขาไปกินช็อกโกแลตเขาบ่เอามันบ่แซ่บ
อืมแจกเขาน้ำตาลเต็มอยู่
อืม
นะ เขาแสกเลยบ่เขาว่าข้างหลังเราเนี่ย เขานี่บ่เป็นขนาดมัน
อืมแต่ก็เข้ามาทั้งเหนือไม่เห็นไม่ได้เวียดนามอยู่นั่น
เออนั่นล่ะเข้านี่เป็นขนาดในข้างหลังเข้าไปอยู่นี่บ่ไป
ฮะ
อันนี้เป็นข้างหลังนี่เขาเข้ากันนี่เป็นขนาด เป็นระยะ
น่าจะเป็นของ
อืม
คล้ายๆกับเอ่อ โบรุ่นยังก็ ดูบาร์บีคิวสีสัน สีเขียวสีแดงสีเหลือง อ้าวเห็ดค่ะ เอ้า เหนื่อยอย่างเนาะหันหลุยๆมาเป็นตะแสบเด้อ
เนื้อเนื้อบ่แม่นหมูเพราะว่า
อืม อืม ของของพิซซ่าของอืมร้านอะไรน่ะ กรีซของประเทศกรีซ food truck food truck จากประเทศกรีซ อันนั้นอิตาเลียนพิซซ่า เรามาแล้วฝั่งนี้ แต่เรามาอีก หน้าเอ็นโคทูก็มากนะสัมผัส นอร์เวย์ก็มา
มันใหม่มันได้แสบเนาะพี่
อืมมือว่างกินข่อยกินร้อยสิบเก้าอย่างว่า
กินอยู่นี่บอก
อืมจริงอ่ะ
กามามันเปิดหรอบอก
ฮะ
ไม่ได้กินกามา
เปิดมือว่างอยู่นะ
ร้านนี้กามาเปิดหรือมั้ง กามาก็เปิดที่นี่
หืมก็เปิดไปนี่แหละ ดูเซมาเออเวียดนาม อืมน่ากินมากเลย น่าข่อยมากเลยเมื่อกี้แต่ว่าก็เต็มอีกแล้วจะกินนี่นะ
เอาหมูปิ้ง
อืม เขาคิ้วเขาคิ้วแล้วเขาคิ้วหมูปิ้งอ่ะ
จ้า
อืม เรามาต่อคิวแล้วจะกินร้านอาหารของเวียดนาม คิวกันยาวเติบ ร้านเดียวกันมะ
ไม่นึงมันมันหาสิบกว่า
อ่า ค่ะอ่า
สามสิบ
สามสิบห้าสองไม้
คนละครึ่ง
มันสิไพ่เบิ่งรายการอาหาร อืม เออ ราคาอาหารก็บ่แพงนะคะน่าสนใจน่ากินมาก อือฮึ เราก็เข้าคิวไป เราก็คิดเมนูไว้ว่าเราจะเอาอะไรนะคะ ถึงคิวเราแล้วใกล้ถึงคิวเราแล้วโอ้มาแล้ว อืม ถึงคิวเราแล้วถึงคิวเราแล้ว อืออือ
เขากินบ่ได้บ่กินอ๋อกินน้ำเขาบ่ได้บ่
ได้ อืม
ฮัลโหล เอาคันหีบะได้หีบะ
อืม ใช่เลย ไอ้อ่า Nudel og to svin.
To svin og nudler.
Yeah, yeah.
Hallo? Hei.
ไม่ใช่
Ja, men det, er det for mye?
โอ้โต โบ้หลายแต่
Ja.
อุ้ยกินหมดบ่เนาะบัดนี้
เออจอด ทัก
หนูเดินก็ทูสวิต
เอาไปนะ
กินน้ำที่ตัก
น้ำไป เอากระดาษกันเอากระดาษ ไป ไปละไปละมัน ย่างหลาย ลังคือ ว่าไม่หอนมองจีนั่งกินเบิดนี่ ไปหาหมองนั่งกินใส่เด้อ อุ้ยคิวยาวค่ะ ตาพี่น้องจบคลิปไว้เท่านี้แหละ สุมารีก็จะหากินสักหน่อย ยายลี่กับยายจันก็ได้อาหารจากร้านเวียดนามนะคะ
อืม
เป็น หมูปิ้ง ย่างแซ่บ
อ้าว
แซ่บแห้งรสชาติอีหลีใดเลย
แซ่บแซ่บ
อุ้ยตายนกมาระวังระวังนก
มันมากินดอกบ่
กินไปก็ระวังนกไปนะคะ
มากินมันเป็นขนมปัง
ไม่งั้น โดนกินแน่ โอเคเอาไว้แค่นี้นะคะ แม่ยายลี่ก็จะกินสักก่อนก่อนที่นกมันสิมาญาติกิน ผุ่นนกบินว่นอยู่นะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายยายจัน
บายบาย